ขนแข็งแรงครั้งหน้าจะได้ไม่ปวดเลย น้องปุ้ยไม่ต้องพายนะเว้ยวันนี้น้องปุ้ยไม่ต้องเหนื่อย
เออดีอ่ะ
ค่อยๆพายมันก็ไม่เจ็บแล้วนะปุ้ย
หึ
เนี่ยค่อยๆพายก็ได้ เฮ้ย
ไม่ปวดแขนเหรอ
ถ้าพายเบาๆก็ไม่ปวดฮะ แต่ถ้าจะเร่งให้มันเลี้ยวแรงๆเลี้ยวแบบให้โค้งอ่ะมันเจ็บ
ปวดเหรอ
มาทุกคนกล้องหล่นมาตลอด มา โอ้ยท้องฟ้ามันกว้างใหญ่ดูทุกคนดูเรือ ดูไม้
แล้วก็ยังไม่มาเลย โอ้ยดอกบัวด้วยจ้า
คนดูดอกบัว โอ้ย
ได้อย่าไปชนพี่เขาด้า
ไม่ชนนะปุ้ยไม่ชน
ไปลูก
นะปุ้ยช่วยกันพายหน่อย
ด้าพอด้าใจเย็นลูก
โอ้ยตายจะใส่แล้ว
เดี๋ยวเรือตาจมพอดีด้าพอก่อนลูกด้าไม่เป็นไร
เราไม่พอแล้ว
ด้าครับ
บ้า
ด้าครับน้ำกระเด็นใส่หน้าลูกหนู ด้าพายเบาๆครับ
หนูเขาจะแซงแล้ว
ด้าไม่ต้องนะลูก
น้องปุ้ยให้ตาแซงไม่ได้
ค่อยๆพายครับลูก สนุกจะตายปอด
สนุกแล้ว
อ๋อสนุกแล้ว
สนุก ปอนสนุกแต่เฮียด้าไม่สนุกเลย
สนุกแล้ว
แม่เอาหมวกไปได้ไหม
ออกมา
โอ้ ว่ายไปเยอะเลยอ่ะ ปันหายแล้วเนี่ย เนี่ยปันหายไปแล้วอ่ะ
ไปแล้วอ่ะ
ด้านพายแรงน้ำกระเด็นเข้าหน้าแล้วพี่ หน้าได้พอก่อนลูกหนู ฮะ เหรอ
เดี๋ยวว่าขึ้นมาที่แม่เปียกหมดนะ
เปียกหมดแล้วนะ นะครับได้ค่อยๆหลบหนู
มันไม่ลึกหรอกหนูเห็นไหมน่ะริมหัวน่ะริมบัวน่ะ
หมวกเปียกด้วยเนี่ย
ได้ซ้ายหน่อยลูก ได้ระวังเรือครับได้เบาก่อนลูกหนูระวังเรือได้อย่าเพิ่งพายลูกให้เรือไปก่อน
อี ขี้
เห็นไหมเรือลำใหญ่มาเริ่ม
แล้วก็ขวาก็ขวา
โอ้ยมาเดี๋ยวเพื่อนถ่ายรูปให้
ไปไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ครับผม
ได้เดี๋ยวแป๊บนึงลูกหน้าให้เขาไปก่อนลูก นะครับ
น้ำ
ได้อย่าเพิ่งพายครับลูก เดี๋ยวรอก่อนลูกรอก่อนลูกรอก่อนลูก
ไปได้ยังนะปุ้ยฮะ
เลี้ยวไปทางนู้นลูก
ทางไหนนะปุ้ย
เลี้ยวหลบเขาสิลูก
นะปุ้ยมันดึงนะใบบัว เอ้ยไม่ได้
หน้าอย่าโดนหน้าพี่เขานะครับ
เฮียไป เฮียอย่ามาชนดิ
ไปแล้วนะปุ้ย
น้ำเต็มหน้านะเพื่อนแล้วเนี่ย ได้ข้างหน้าเดี๋ยวโดนเรือพี่เขาได้ครับได้เลี้ยวสิลูกหนู
เร็ว
ได้ค่อยๆพายโดนน้อง ไปหนูเลี้ยวไปสิลูกไปไป ไปไปเร็วๆไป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 
เฮ้ยนะปุ้ย
ไป นั่นแหละ
ไม่ทัน
ได้อยู่แล้วหันหน้ามาครับเอาไปถ่ายรูปให้เร็วได้อยู่ก่อนหนูหันหน้ามายิ้ม ให้แม่ดูยิ้ม โอเค มีด้านตรงนี้ดอกบัวสวยด้านต่อเข้าไปนะพูดจะถ่ายรูปได้เร็ว
โอ้นะปุ้ยเดี๋ยวเขาแซง ปุ้ยถ่ายเลย
ด้าหันหน้ามา โอเค
คนปุ้ย มานะปุ้ยเขาจะเซลแล้ว
ใครล่ะ
มันไม่มีทางออกใช่ไหมเนี่ย มีป่ะทางออก
ได้หนูมันอ้อมไปที่เดิมอ่ะพี่
อ้าวเหรอ
เดี๋ยวมันก็วนไป
โอ้ยคนไม่มีที่นั่งเลยมันคนไหลลง
อยากไป30 รอบเลยอะ แม่อยากถ่ายรูปอ่ะ
ได้ หนูหยุดหนูเดี๋ยวอย่าไปชนเรือเขานะลูก
น้องปุ้ยเขาจะกลับมาทำไม
หัวเรือเร็วหัวเรือไม่เสียบ
ฮ่าฮ่า เอ้ย
เหมือนเต็มอ่ะ
ชนแล้ว
เว้ย
อย่างเดียวไปไม่ได้
ไป
ไปเนี่ยมา
เรือมาอีกแล้ว นี่ดอกบัวสวยมากเลย ได้ดูที่มีดอกบัวอีกไหมไอ้ไม่ใช่เม็ดบัวนะพี่จะกิน
เนี่ยนะปุ้ยเลยเนี่ยสีชมพู
มีไหมฝั่งเนี้ย
ไม่มีนะปุ้ยข้างใน โหนะปุ้ยมีคนควักออกไปแล้วอะ
มีไหม
ไม่มี
ได้ไปทางนู้น
ตรงไหนฮะตรงนู้นเหรอ
ไปเร็ว ไปทางนู้นเร็วได้เร็วเร็วขวา ขวาหน้าขวา ขวา ขวาขวาขวาอีกขวาอีกขวา ขวาอีก
น้ำปุ้ยมันจะ360 องศาแล้ว
ขวาซ้ายซ้าย ไม่มาทางนี้ลูก
น้ำปุ้ยตรงนี้มันไปไม่ได้
ทางนี้ อายุเฉยก่อนให้เรือใหญ่ไปก่อนเห็นไหมเขาให้เรือหลบให้เรือใหญ่
สวัสดีครับ น้ำปุ้ยสวัสดีกล้องหน่อย สวัสดีทุกคนฮะ
ค่ะ โอ้แล้วก็ยังอยู่นู่นอยู่เลยด้าหนูไม่รอใครเลยใช่ไหมลูก